ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า สมาคมไม่ทิ้งสมรักษ์หาทางช่วยเต็มที่สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ยื่นมือให้ความช่วยเหลือฮีโร่บาสเรือเอกสมรักษ์คำสิงห์ฮีโร่โอลิมปิกเหรียญทองเหรียญแรกของไทย ผู้บริหารของสมาคมมวยได้พูดคุยกับสมรักษ์แล้วโดยยินดีให้ความช่วยเหลือทุกรูปแบบ เพื่อเป็นการตอบแทนที่สมรักษ์สร้างคุณงามความดีให้กับวงการกีฬาไทยมากมาย นอกจากนั้นได้แจ้งให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้ท่านได้ทราบเรื่องแล้ว ซึ่งท่านได้สั่งการลงมาให้ช่วยเหลือสมรักษ์คำสิงห์อย่างเต็มที่สารวัตรเชษฐ์สนใจส่งข่าวสนิททาบชั้นคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือสารวัตรเชษฐ์สอเดชพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองนั้นสนใจส่งข่าวสนิทสอเดชพันธ์ที่ณตอนนี้ฟอร์มกำลังฮอตจนหยุดไม่อยู่ในขณะนี้ไปขึ้นทาบชั้นคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือและถ้าเป็นไปได้อยากจะขอชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีไปด้วยเลยฟ้าประธานเต็มสูบเข้าชิงแชมป์ปูนเสือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลคุมเข้มการฟิตซ้อมของฟ้าประธานดาบลันสารคามอย่างหนักทุกวันพร้อมที่จะขึ้นชกตัดเชือกกับเทิดเกียรติสสประกรณ์ในการชกมวยรอบปูนเสือศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบกันยายนนี้ในไฟนี้สถานฟ้าต้องใช้สภาพร่างกายความสดและรูปร่างที่ได้เปรียบดักสาดแข้งแทงเข่าเบียดเอาชนะทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ฟ้าประธานด้วยนะแฟนมวยไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน